รายงานผลการปฏิบัติงานครูและบุคลากรโรงเรียนตามพระราชดำริ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของนางสาวภัชราภรณ์ วงศ์คำจันทร์ ตำแหน่งครูผู้สอนโรงเรียนพระราชทานทับละมุ ยินดีต้อนรับ ท่านคณะกรรมการ ประเมินทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมิน ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อ นางสาวภัชราภรณ์ วงศ์คำจันทร์ อายุ สามสิบหก ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู หลักสูตรและการสอน ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่สอนนักเรียนชั้นอนุบาลสอง มีจำนวนนักเรียน สิบสาม คน ชั่วโมงสอนตามตาราง สิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ครูในโครงการพระราชดำริ ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้แผนการจัดประสบการณ์สื่อ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพ ตารางโครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ จำนวน สิบแปด หน่วยการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีทั้งแบบ On-site On-Hand และ On-Demand เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์
Two three Head shoulder knee and toe knee and toe อ่ะอ่าขยำกระดาษเพื่อให้เป็นอะไรลูก อ่าไอติมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสร็จหมดแล้วนะคะครูเหมียวเอาเปิดให้คุณครูดูทีละอัน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
การสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ได้มีการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้เพื่อให้สอดคล้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ใช้วิธีการสังเกตจากคลิปและใบงานที่ผู้ปกครองได้ส่งมาทางไลน์กลุ่มและการสอบถาม จากนั้นใช้แบบสังเกตพฤติกรรมและประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนในภาพรวมได้ระดับดีร้อยละแปดสิบ ภาพผลงานของนักเรียนทั้งในช่วงที่เรียนแบบ ออนไซต์ ออนแฮนด์ และ ออนดีมานด์ การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการการเรียนรู้ เรื่องส่งเสริมทักษะการระบายสีสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและเอกสารชั้นเรียนต่างๆ ได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้ออกเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษาสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา และมอบเงินค่าอาหารกลางวันให้กับนักเรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบปกติและรูปแบบออนไลน์ ผลงานโล่รางวัล ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่น และเข้าร่วมพิธีรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง ชุมชน สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นต่อชุมชน มีจิตสาธารณะ และสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับชุมชนอย่างเสมอ องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานแนะแนว กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เวรรักษาการประจำวันหยุด ดูแลความเรียบร้อยในสถานที่ราชการ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ